เอาว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายแบบนั้น <laughs> เร็วว่าย <laughs> น้องว่ายแบบแบบว่ายแบบนี้แล้วก็ตีน้ำด้วยเร็วตีน้ำเร็ว เร็ว เร็วน้องเร็ว เออว่ายแบบนั้นแหละว่ายใหม่เร็วว่ายขึ้นมาเร็ว เร็ว ว่ายเร็วว่ายเร็วไม่ใช่ ว่ายน้ำ <laughs> เอาว่ายน้ำเร็วเอาว่ายน้ำไปว่ายขึ้นไปตรงนู้นเร็ว
พี่เฟิร์สถึงก่อนนะพี่เฟิร์สถึงก่อน บ้า พี่เฟิร์สอยู่ตรงนี้
เอาว่ายน้ำเลยพี่เฟิร์สอย่าเดินแล้วว่ายไปเร็ว
เร็วกระโดดเลยอย่านิ่งกระโดดเลยโดดเลย
ว่ายไปเลย
โดดเลยกระโดด น้ำมันคุณเหรอ ลงจากน้ำตรงนี้พี่
น้องเข้าไปทำไมตรงนั้นล่ะ เดี๋ยวมาตกในรู พี่เฟิร์สมาแล้ว เอา มาเร็ว พี่เฟิร์สเหนื่อยเหรอ เหนื่อยก็ไปนั่งพักตรงนู้น
ไม่ได้เดือนพี่
นี่เหนื่อยก็นั่งพักก้อนหิน นั่งพัก นี่พักตรงนี้
ก็จะไปพักตรงนู้นอ่ะ
เออตรงนู้นไม่ได้นะ
ไปจับปลา
ว่ายน้ำเป็นแล้ว ใช่ไหม
ดูพี่เฟิร์สสิพี่เฟิร์สเป็นปลากระดูก
พี่เฟิร์สว่ายน้ำเป็นแล้ว
ว่ายน้ำเร็ว